ดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ การดูดวงทั่วไปให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ เป็นคลิปปีใหม่เนาะ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ทำสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ หวังสิ่งใดไว้ก็ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะคะ ให้สมหวังทุกๆเรื่องนะคะ ในชีวิตขอให้พบเจอแต่คนดีๆ หรือสิ่งดีๆเข้ามาในช่วง ปี สองห้าหกสี่ และตลอดไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาววันเสาร์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ดวงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ วันเสาร์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีนะคะ ต้องบอกงี้เนาะ เพราะว่าดูแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ หรือบางคนเนี่ยที่รองานไว้ก็จะได้ในช่วงมกราคมนี้นะคะ ใครที่สมัครงานไว้ก็จะได้ในช่วงมกรานะคะ อาจจะได้ก่อนมีปีใหม่หรือหลังปีใหม่ก็ได้นะคะ แต่ก็ได้ในช่วงมกราค่ะ สอบการแข่งขันต่างๆ การเรียนการงานถือว่าผ่านนะคะ การงานเนี่ยโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ชาววันเสาร์เนาะ ถือว่า โดยรวมดีนะคะ โดยรวมดีถึงดีมากเลยทีเดียว ใครที่หวังหรือรอคอยงานอยู่ที่ยังไม่ได้ เหมือนสมัครไว้แต่ยังไม่ได้ทราบนะคะ ก็จะได้นะคะ ก็จะได้ทราบแล้วก็ได้ด้วยมีเกณฑ์ได้เนาะ ค่ะ สมัครงานไว้ได้นะคะ สอบแข่งขันอะไรได้ หรือแม้กระทั่งใครที่อยากเดินทางทำวีซ่าต่างๆ ไปทำงานต่างประเทศต่างแดนก็มีเกณฑ์ผ่านได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การงานเด่นการเงินก็ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ ได้ดั่งใจ มีเกณฑ์ปลดหนี้ได้ในช่วงมกราคมนี้ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่อเหมือนกับ ผ่อนอะไรแล้วมันมาหมดช่วงมกราพอดีเป็นเป็นเหมือนกับแฮปปี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีความคิดที่จะอยากได้อะไรใหม่ๆเข้ามาละนะคะ ก็ถือว่านะคะเหมือนกับลักษณะของบางคนอาจจะมีอยากมีมีการธุรกิจใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซื้ออะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ต้องรอนิดนึงยังไม่เป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ใครที่อยากลงทุนหรือซื้ออะไรต่างๆ ช่วงนี้อย่าพึ่งดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์เหมือนกับอย่า เสียเงิน จากญาติพี่น้องหรืออาจจะต้องช่วยเหลือโดยที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะคะ มีแนวโน้มว่ามีคนมาขอยืมเงินหรือแม้กระทั่งมาขอความช่วยเหลือกับครอบครัวอาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง เหมือนกับลักษณะเหมือนคนที่เราต้องช่วยอะนะคะ มันก็เลยขัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอต่อไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยให้ให้ให้ระมัดระวังดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ ยากนะคะ ใครที่ยืมเงินในช่วงนี้แต่มีเกณฑ์มีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืมหรือการขอความช่วยเหลือแบบ ในลักษณะของญาติพี่น้องก็ได้เช่นกันนะคะการเงินก็ไม่ได้แย่แต่ต้องระมัดระวังในการที่จะใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ ไม่คาดคิดนะคะนะคะไม่คาดคิดก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเจอกันในโซเชียลเจอกันในการเดินทางเจอกันในที่ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งคนแนะนำให้อะไรเงี้ยนะคะเพื่อนแนะนำให้ญาติพี่น้องแนะนำให้รู้จักแล้วเหมือนกับลักษณะของบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของเหมือนกับ ต่างคนต่างมีมีด้วยด้วยลักษณะของการผิดหวังมาก่อนนะคะก็มาเจอกันในลักษณะไม่อย่างนี้ก็ได้หรือเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นเพศชายเนาะอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีลูกมีมีครอบครัวมาก่อนที่จะมาเจอเราแต่ถือว่า ใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ดีนะคะอาจจะเป็นคนที่เยอะๆกว่าเรามากๆหรือรักต่างวัยก็ได้นะคะเขาค่อนข้างจะมีฐานะที่มั่นคงแล้วก็เป็นคนที่มีกฎเกณฑ์ในชีวิตถือว่าคนนี้เป็นคนที่ดูแล้วอนาคตไกลนะคะคนคนที่ฐานะดีคนหนึ่งแล้วก็ร่ำรวยถึงขั้นร่ำรวยเนาะสามารถที่จะเหมือนกับ อุปถัมภ์หรือดูแลเราได้ ในในชีวิตเลยทีเดียวนะคะแต่เป็นลักษณะของบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะขรึมๆเหมือนคนโหดๆนะคะแต่จิตใจดีนะคะลองคบดูนะคะเพราะว่าดูแล้วเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ที่ไม่ได้แยกเขาเข้ามาอย่างจริงจังฝ่ายคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างจริงจังแต่เขาจะเป็นคนลักษณะของมีตำหนิมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศที่สามนะคะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะแต่จะเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะอาจจะตึงๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขาด้วยหน้าที่การงานหรือฐานะเขานะ ในในระดับถึงขั้นรวยเลยทีเดียวแล้วก็หน้าที่การงานก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็มีคนนับหน้าถือตานะคะเขาจะเป็น ค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะมีมุมมองที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยน้อยนะคะแต่ถือว่าไม่ได้แย่นะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตคนหนึ่งเลยทีเดียวเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็โดดเด่นนะคะโดยเฉพาะต่างชาติหรือบางบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ คนคนชาติเดียวกันหรือประเทศไทยอะไรเงี้ยไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือคนแดนไกลเอเชียชนหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของต่างต่างภาษาเอยโทษทีค่ะต่างศาสนาอย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างเชื้อสายจีน แต่อยู่ไทยอะไรเงี้ยนะคะหรือเชื้อเขาจะมีเชื้อแบบยุโรปหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่อยู่ไทยเป็นลูกครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะลักษณะถือว่าเป็นเหมือนคล้ายๆผู้ผู้คนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ มากกว่าคนที่ทำงานประจำนะคะเพราะดูแล้วเขาเป็นคนที่มีมีเงินคนหนึ่งนะคะหรือฐานะร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะเข้ามาในช่วงนี้เนาะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ โดดเด่นในเรื่องของคนที่มีคู่ต่างชาติสมหวังนะสำเร็จใครที่อยู่ มีคู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะมีเกณฑ์นะคะได้เจอกันเร็วๆนี้ได้เจอโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งบางคนคู่อาจจะขอแต่งงานนะคะก็ได้หรือคู่อาจจะขอให้เราไปอยู่ด้วยต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนอาจจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆนะคะโดดเด่นโดยเฉพาะคนที่คบหาต่างชาตินะคะแต่ถ้าคนที่เป็นในลักษณะของแดนไกลอย่างนี้ก็ได้หรือคนที่ในเรื่องของโดดเด่นก็จะเป็นคนเพศที่สามนะคะสมหวังแต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้กันก็ไม่ได้แย่นะคะก็ถือว่า เอ่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะในช่วงปีใหม่ความรักจะชัดเจนขึ้นนะคะแต่บางคู่อาจจะต้องห่างกันเพราะด้วยหน้าที่การงานนะคะคนละที่หรืออยู่ไกลกันนั่นเองแต่ถือว่าคุยกันทุกวันนะคะไม่ได้แย่นะคะโดยรวมคนมีคู่ชัดเจนขึ้นนะคะทุกอย่างจะชัดเจนถ้าใครที่ยังไม่เปิดตัวก็จะได้เปิดตัวในช่วงมกราคมช่วงปีใหม่นี้แน่นอนนะคะถือว่า สมหวังนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะความรักคนที่มีคู่ทั้งคนโสดน่ะทั้งแต่งงานไม่แต่งงานเนี่ยนะคะโดยรวมดีหมดเลยนะคะชาววันเสาร์เนี่ยเป็นดวงที่อะไรดีค่อนข้างจะดีในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมเพราะเหมือนกับได้เจอคู่แล้วอะนะคะเหมือนกับคนที่คบหากันก็เหมือนกับว่าเขาคนเนี้ยเขาเป็นคู่ของคุณแล้วนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้อยู่ด้วยกันมีเกณฑ์แต่งงานในอนาคตใครที่ยังไม่แต่งเนาะแต่ใครที่แต่งแล้วก็เหมือนกับโดยมากก็จะเป็นคู่ของคุณนะปัจจุบันนี้ถ้าคบหามาถึงปีหกสี่เนาะก็คือถ้าเลิกกันก็จะเลิกยากมีปัญหากันก็จะเลิกกันไม่ค่อยจะได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคู่ของเรานะคะ คู่ของคุณนั่นเองนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นเพศใดๆก็ตามนะคะแต่ก็ยังต้องเอ่อมีความคิดถึงการบางคนเนี่ยนะคะจะต้องเอ่อคู่อาจจะไม่ได้อยู่ได้ตลอดเวลาเนาะคู่อาจจะไปทำงานนะคะต่างที่ต่างแดนแล้วก็กลับมานะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของมือที่สามนะคะคู่ของคุณเป็นคนที่ รักในครอบครัวแล้วก็รักในหน้าที่คือทำงานก็คือทำงานจริงๆไม่ได้ไม่ได้นึกถึงในเรื่องของเอ่ออย่างอย่างเช่นเพศที่สามหรือเป็นคนมือที่สามเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแต่อาจจะห่างกันเพราะเล่นด้วยหน้าที่การงานอย่างนี้ก็ได้นะคะโดยรวมถือว่าดีดีมากๆนะคะเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เราก็เป็นคนดีคนหนึ่งขอให้หนักแน่นค่ะเชื่อใจกันแล้วก็หาเวลาคุยกันทางออนไลน์ก็ก็ถือว่า ดีแล้วนะคะใครที่ในเรื่องของบางคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไกลกันอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้ได้ข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรนะคะเนาะข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรอาจจะมีบุตรตั้งครรภ์ได้ในช่วงมกราคมนี้หรือในช่วงของปลายปลายเดือนนะคะก็ถือว่าโดยรวมดีนะคะดวงของชาววัน เสาร์นะคะ ดีเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของเอ่อสุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะคะ แต่ก็อาจจะต้องในในลักษณะของบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดคิดเยอะคิดไปก่อนนะคะ อย่าคิดมากเนาะ เพราะบางคนอาจจะทุกข์เพราะความคิดแต่โดยรวมคือชีวิตดีดีนะคะ ชีวิตของคุณดีนะคะ แต่อาจจะต้องทุกข์เพราะใจ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคนคิดมาก สุขก็ทุกข์ ทุกข์ก็ยิ่งทุกข์นะคะ เพราะว่าคิดเยอะคิดถึงนู่นนี่นั่นคิดไปก่อนนะคะ เว่อร์เวิร์นอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมากนะคะ เพราะโดยรวม ดวงของคุณในช่วงปีใหม่นี้ถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภยังไม่ค่อยจะเด่นสักเท่าไหร่อาจจะได้เงินมาจากการงานหรือมีคนอื่นให้นะคะ หรือคู่รักให้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ ในเรื่องของถ้าได้โชคก้อนใหญ่ก็จะเป็นมรดกหรือ ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่เราหรือพ่อแม่แฟนให้หรือแม้กระทั่งแฟนเราเนี่ยให้ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะนี้มากกว่า แต่โชคในเรื่องของการเสี่ยงไม่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะไม่โดดเด่นเนาะค่ะ ในเรื่องของสุขภาพโชคลาภพูดไปแล้วนะคะ โดยรวมก็ ดีมากๆนะคะสำหรับดวงชาววันเสาร์นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ